สวัสดีครับทุกคนมาต่อกันที่ คลิปที่สองนะครับ ผมมาทำงานเช้าวันนี้นะ เจอปัญหาในเช้าเลยเจ้าของที่ข้างเคียง ทะเลาะกันครับเดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะ คือ อันนี้ผมเข้าใจแล้วล่ะว่า ปัญหามันเป็นแบบไหนมายังไงนะครับอ่านี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย ไอ้ต้นตะแบงน้อยๆเนี่ย อ่าต้นตะแบงน้อยเนี่ย แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นคันนานะเนี่ย ตรงนี้เป็นคันนานะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูมันเป็นคันนา นี่ เอาให้ดูชัดๆตรงนี้มันเป็นคันนาเนี่ยเป็นคันนา แล้วก็ ฝั่งนี้นานี้เจ้าของจ้างผมมาปั้นคันนา ส่วนฝั่งนี้มันเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ อ่าเป็นฝั่งสระ ทีนี้เขาขุดสระแล้วก็เอาดินมาใส่ ดินมาใส่แล้วมันก็มาชนกับคันนานี่แหละ แต่ต้นนี้นะ เขาบอกต้นนี้อ่ะมันอยู่ ตีนคันนาฝั่งนี้ต้นนี้อยู่ตีนคันนาฝั่งนี้ ทุกคนลองเล็งไปดูเอา นี่ เล็งไปดูนะต้นสะเดามันจะอยู่ ฝั่ง ทุ่งนานะครับต้นสะเดา มันจะอยู่ฝั่งทุ่งนา เนี่ย เห็นได้ชัดเลย เจ้าของนาแกอยากเอาต้นสะเดานี้ออก นะ เนี่ยอยากเอาต้นสะเดานี้ออก เพราะว่า อ่ามันเป็นร่มมันทำให้ข้าวทำให้ต้นข้าวล้มเนี่ยเขาอยากเอาออก ส่วนฝั่งทางนี้บอก ไม่ให้ออกบอกอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ รุกที่เขา แต่จริงๆแล้ว เนี่ยฮะ นี่คันนาด้วยนี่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  คันนาอยู่ตรงหญ้านี่นะนี่ เนี่ย นี่คันนา ตีนคันนาอยู่นี่นะ นี่ตีนคันนาอยู่นี่นะ ทุกคนดูต้นสะเดาอ่ะอยู่ตั้งตีนฝั่งนี้ จริงๆขุด ขุดแค่ตรงนี้มันขุดได้นะครับไม่บุกรุกนะครับเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ฝั่งทุ่งนาเยอะกว่า เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกลางตรงกลางแดนนะมันอยู่ฝั่งทุ่งนาเลยนะเนี่ยต้นสะเดาต้นเนี้ย ก็เลยตัดปัญหาไปอ่ะถ้ามันมีปัญหากันก็ไม่ต้องเอาออก ได้แค่หักกิ่ง ถึงไปแจ้งความมาตำรวจเขาก็ไม่ค่อยอยากมารับไอ้เรื่องแบบเนี้ยจริงๆมันก็ต้องสามารถเอาออกได้นั่นแหละ นะต้นเนี้ย นี่ลุงแกเป็นเจ้าของนา ต้องถามลุงก่อน
ตำรวจเขาบ่นี่ดอกต้องประนีประนอมกัน
อืม
เขาก็ต้องว่าแบบนี้ละ
นั่นแหละ
<laughs>
เอามันมันบ่ผิดหรอกมัน
ว่าแม่นมา
ทางนี้อยากเอาออกมันต้องเอาออกได้อยู่แล้วล่ะแม่นบ่ล่ะ
เออ คือทางคนบ่ว่า บ่ตกลงกะเออบ่ตกลงก็บ่ต้องเอาออก
อืมบ่ต้องเอาออก
เดี๋ยวต้องกิ่งมันออกก็พอทำนั้นล่ะ
เออนั่นแหละ
จบเอาปิดคืนทำนั้นล่ะ
เออ เสียดายบ่ต้องยากกันคันยานี่ก็ ตัดเอาเลยมาตัดออกเลยแม่นบ่
อืม
เออ ถ้าว่ามันแต่มันก็บ่เป็นหยังดอกหักกิ่งออกแล้ว
งานออกแล้ว
มันก็โล่งแน่อยู่ดอก
ไว้นี่ยามใดยังปั๊มลงก็ได้
อืม
มันอยู่ทางพี่
ลุงนานี้กี่ไร่
เอามัน เอาแต่ที่หน้านั่นก็ยี่สิบ ยี่สิบแปดมั้ง
ยี่สิบแปดบ่
เออขึ้นขึ้นไปพุ่นนี่มันก็สิ ได้อยู่เนี่ย
ป่านนี้เกี่ยวจังไหนคือบ่เห็นมีรอยรถเกี่ยวมีแต่มีแต่
นี่เด้ห้อยรถเกี่ยวกับทั้ง ทั้งเทิงพุ่นกับ
ฮะ บ่นี่ไหม
ห้องนี่เด้เทิงนี่เด้
อันนี้ไหม ไม่นี่นี่เกี่ยวยังไงนี่
เกี่ยวมือเนี่ย
เนี่ย เกี่ยวมือ อ๋อบึงมันเกี่ยวมือไหม
ก็เอาแถวพุ่นเนี่ยแถวเทิง เทิงไปหันประมาณสามห้อง
เกี่ยวมือกี่ไร่
บ่ฮู้กันนะ
ฮะ ไอ้ที่ไถไถนั่นแมนบ่นั่น
ประมาณยี่สิบยี่สิบไร่
ไอ้ที่ไถนั่นแมนบ่น่ะ
แม่น
เกี่ยวมือกันบ่น่ะ
เกี่ยวมือเนี่ย
โอ้เกี่ยวจากคน
เกี่ยวสองคนกับยายนั่นน่ะ
สองคนกับยายโอ้โห สุดจัดเลยวะ แน่นอนแน่นอน
ข้อยก็คนบ้านสงนานะมันแบบมาอยู่นี่
อันนี้อันนี้ทำไมต้องปั้นคันนาใหญ่จังเลยครับเพราะ
มัน หัวดูโพด
มันหัวน้ำมันมาจากทางไหน
น้ำมาจากทางหนทางพุ่นล่ะ
โอ
เขามัน้นี่
หนทาง
ตัวนี้ก็รับมาจากสระ
น้ำมาจากนี่มันบ่
เออจากทางพุ่น
ทางพุ่นมานี่ไหลมานี่เลย
เออไหลไหลผ่านมา
ปานนี้ปั้นตรงนี้ไว้ ปกติมันสิขาดตรงนี้มันบ่นี่
ผ่าน
นี่รอยกระสอบทรายนี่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 
สองปองสามปอง
นี่นี่สอบทรายนี่
ตัวนี้ก็โค้งลงพุ่นแล้ว
มันสิขาดตรงนี้ล่ะ
ไหลน้ำลงนี่
ก็เลยสิปั่นตรงนี้ยาวไปพุ่นเลยแมันบ่
อืม แล้วมันก็ใส่ท่อใหญ่เอา
พุ่น เออหุ่นปั่นยาวไปหุ่นนะครับ
เอาแบบหน้าแปดจักสองท่อน
มองมองมองท่งขาวขาวหุ่นบ่นั่นพุ่นบ่
เออนั่นนั่นนั่น
พุ่นมองท่งขาวขาวพุ่น
ให้มันเอียงไปหันละ ตัวนี้ตรงไปหันตั้งแต่เอาหันละ
อ๋อมันมันสิโค้งไปยังสิ
อืม
<coughs> เออ มาได้ ฟังเขาเถียงกันแต่เช้าเลย
<laughs> อะไรจังมวน
หมันเด็ดเสาเลยวะ โอ้
เอาดิเกี่ยวกันกับรถดอก
ฮะ ยังว่าอยู่ผมยืนอยู่พุ่นก็ได้ยินเสียงแต่คุยกันคนหนึ่งก็ตะโกนมาแต่พุ่น งงางงางเอาแล้วเป็นอย่างน้อ
คนมันเดือดร้อน
กะว่าจะมาคุยแบบเอ้ยคุยกันให้ดีๆก่อนคนเฮามันก็ต้องคุยกันเลยเนาะ แม่นบ่ล่ะคุยกันดีๆก่อนไม่ใช่ว่าโอ้ยมา ตะกงตะคอกใส่กันไม่ได้มันก็ต้องคุยกันก่อนดีๆ แกจนขนาดนี้แล้วเนาะเอาลุงเนาะ เจ้าว่าแม่นบ่
เออ
เจ้าว่าคือผมบ่
ก็ยังว่าอั่นเอาเอากงไม้ออกแล้วก็สิปิดให้คืนบ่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 มันยังว่าอยู่นี่
เออ เออ
มันบ่ฟังอิหยังเลย
บ่ฟังหยังเลยเนาะ
ก็ยังว่าแตนแตนมันไล่มันมาอยู่แล้วมันไล่ตอดนั่นไถนา
อืม
มันห่มนำมันบ่ มันล้มเบิดน่ะเขาอยู่นี่
ข้าวตรงนี้มันล่มหมดเลยบ่
ล้มมันใบมัน
โอ
หล่นใส่
้
เวลาเกี่ยวนี่บะอัน เม็ดมันคูเบิด
คน อืมจริงมันไม่ต้องเอาออกได้นะจริงๆแล้วนะ
มันดินมันแข็ง
ครับ
ที่แรกมันก็ ลอยแล้วไงมันพอดีก็
คันเขาขึ้นไปบนนู่นดันลงหมดเลยลงอยู่
บ่ บ่อยากขึ้นของเขานี่
ฮะ
ขึ้นไปบ่ได้
บ่อย่าไปเหยียบของเขาอีก
เหยียบบ่ได้
เดี๋ยวเขาด่าอีก
อืม
ห่วย มันจะคักปันนั่นเลยติ คนเฮานี่ โอ้ ผมก็บ่ได้เป็นคนขนาดนี้หรอกเด้ออย่าอย่ามาก็ได้ คนบ่มีน้ำใจที่ขนาดนี้แบบนี้
บ่เขาผู้ฟังนี่เขาก็เบิ่งอยู่ดอกว่าเขา ก็แค่โกยเอากกไม้ออกซื่อ
อืมเขาเบิ่งอยู่เขาก็โกยออกก็ปิดถมอยู่
คันมันอยู่ทางพุ่นเนี่ยก็บ่ไปเฮ็ดนำเขาดอกมันอยู่
ครับ
ก็บ่อยากเว้านำ
ก็มันอยู่ทั้งพี่เนาะ
นะ
ก็มันอยู่ติดนาเลยดินี่
เออก็ ก็ต้องเอาไปย่างหนีเนี่ยก็บ่อยากเว้านำเว้านำมันบ่รู้เรื่อง
อืม เออนั่นแหละถูกแล้วลุง
อืม
มันเว้าบ่รู้เรื่องเราแบบนี้นะ
เอาบ่รู้เรื่องดอกข้อย เว้ากับคนจั่งซี้โอ้ หนหวย
ประมาณนี้ครับ เจอปัญหาแต่เช้าเลยวันนี้นายยายไปใช้แล้ว โอ้ยายเราบ่ยอมให้ยายนั่นนะ เราใส่ชักเลยแล้ว
ได้แล้วตะกี้ งัวน้อยของ ขึ้นตาผู้สาเขา
แสดงว่าอยู่ใกล้กันนี่บ่ถูกกันเลยตัวนี้
ว่าว่าอั่นงัวน้อยขึ้นผู้สาแต่ว่างัวมันกินบักพริกข้อยก็นำมาเบิ่ง
อ่า
งัวมันก็ย่ำซื่อมันบ่กินดอกแต่งัวน้อยมันหากินตัวเนาะ
อืม ครับ
ก็เลย เสียให้เสียค่าปรับค่าไหมก็เลยเอาข้าวมาให้สองถุง
อ๋อเขามาให้สองถุง
เออถุงหนึ่งอั่นมันเอาบักแตงให้ถุงหนึ่งอั่น
โอ
ก็เว้าไปเปียยายนั่นก็เลยบ่ยอมสิเว้าบ่ได้
้ ครับ <laughs> โอ้แต่ดินงามอีหลีว่ะเพิ่งดินงามครับ ดีครับ
ที่เขาปรับไปให้หน้าน้อยๆนะว่า ได้รถไถไหมว่าเปียดเขาดันนะว่าซั่น
อันมันหน้านั่นคือมีน้ำ
น้ำขังไว้ดิ
บ่ค้างไว้บ่
พี่แล้ว
โอ้
สูบหนีจากป้าเขาแล้วก็ไปขังไว้มันก็เลยเปียดลูกเขา
ครับ คนคุยบ่รู้เรื่องก็คุยบ่รู้เรื่องเป็นยังคำมันละ
ตั้งหมวดขุดกับปู